ใช่ งั้นตอนนี้หนูคิดว่าหนูแก๊งอุ่งไม่โบนะให้นอนให้กำลังใจแฟนคลับหน่อยครับเพราะเด็กตอบ โอ้ย <laughs> หนูไม่ชอบเลยอ่ะ อยากให้น้องออน ก็หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอกัน ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูยังไงหนูก็อยู่อีกยาวค่ะ อันนี้ก็ขอพูดในมุมของหนูเนี่ย เพราะว่าหนูก็ว่าน่าจะมีหลายคนที่ได้ยิน อะไรว่าหนูจะแกรดหรือว่าหนูมีแนวโน้มที่จะแกรดมากที่สุดอะไรเงี้ย แต่ตอนที่หนูได้ยินคือในใจหนูอ่ะ ก็บอกเลยว่า ไม่ใช่หนู <laughs> ที่มันจะมีข่าวหลุดไปว่าแบบมันจะมีเมมตัวท็อปแก๊สหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ก็แบบอ่ะไม่ใช่หนูละหนึ่ง อะไรเงี้ย ก็มันเอาง่ายๆคือมันก็มีบ้างที่คิดว่าแบบเอ๊ะจะแกรดดีไหมหรือยังแต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่า หนูก็ยังอยากอยู่ตรงนี้เหมือนกันว่ายังมีแบบแฟนคลับที่น่ารักของหนูยังอยู่อะไรเงี้ยแฟนคลับที่ยังแบบ ยังอยากเห็นหนูอยู่ตรงเนี้ยเข้าใจไหมคะ คือจริงอยู่ที่ว่าจะมีงานแสดงเข้ามาจะมีนู่นนี่นั่นมันก็เป็นอีกเวนึงที่แบบทุกคนได้เห็นแล้วก็ตอนนี้ค่ายก็เริ่มผลักดันว่าแบบให้หนูมาทางสายแสดง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ เมนเทนแค่ด้านนี้ด้านเดียวเลยค่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดลูกค้ามองมาอะออนสายแสดงเนี่ยเหมือนค่ายเขาก็จะแบบสร้างภาพลักษณ์ ให้เป็นประมาณนี้แต่ว่าก็ยังมี หลายๆงานที่บางทีอาจจะ ทำเองหรือเป็นงานที่เป็นแบบ ไม่ใช่งานวงแต่เป็น part ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูค่ะว่า คือหนูคิดว่าปีเนี้ยค่อนข้างมีอะไรที่สดใหม่ก็ลองดูว่ามันแบบ คนอย่างหนูมันจะไปสุดได้แค่ไหนนี่ท้าทายเปล่าท้าทายเปล่า <laughs> ตื่นเต้นเลยเนี่ยเอาจริงหนูก็รู้สึกว่าแบบ ต้อง อย่างที่บอกช่วงนี้มันอาจจะมีงานละครเป็นหลักเพราะว่าช่วงนี้มัน on air พร้อมชนพร้อมกัน2เรื่องมันก็เลยแบบ ดูมีแนวโน้มดูมีแนวโน้มเลยแต่ตอนนี้ปีนี้ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะก็คือไม่มีแน่นอนอย่างเงี้ยส่วนปีหน้ามันก็เหลือสัญญาปีสุดท้ายอยู่แล้วเลยหนูก็เอาตรงๆค่ายก็มีมาคุยกันบ้างว่าแบบ จะยังไงมียังไงต้องรีบบอกนะจะได้วางแผนถูกอะไรเงี้ยแต่หนูก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าแบบ จะยังไงดีอะไรเงี้ยก็ ดูลาดเราแล้วกันดูเขาใช้คำว่าดูลาดเราอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ใช่หนูที่จะออกค่ะ <laughs> ก็ แน่นอนค่ะก็ติดตามก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันไปตลอดนะคะ ใช่พี่ออนคิดถึงพี่ต้ามั่งเปล่าเพิ่งเจอกันไปเองค่ะเราช่วงนี้เราเจอกันบ่อยมากเลยเพราะว่าต้องซ้อมด้วยกันไม่ใช่แค่ต้านะแต่ว่าแบบ ทุกคนในวงเอาจริงคิดถึงมากอะเพราะว่าแบบอย่างบางคนไม่ได้เจอเป็นเดือนแล้วพอมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยค่อนข้างแบบ ทอล์กทอล์กอะไรเงี้ยนั่งซ้อมเต้นไปก็นั่งคุยกันแบบเป็นต่อยหอยอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ รอหนูเป็นเศรษฐีนีก่อนมีคนบอกให้30คุณพี่ 30เหรอให้อยู่เป็นแบบยูกิลินซังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาลาลายอย่าเพิ่งไปกันนะโอ้ยยังไม่มีกำหนดเลยชาลาลายอันนี้พูดจริงๆค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด